วันนี้ผมจะมาไต่แรงด้วยคอมโบปืน AC แปดสิบ และ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ บอกเลยครับ งัดหัวทั้งเกม ยิงเข้าหัวอย่างกระโปจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
เกียร์ตีหนึ่งว่ะเสียเห็นปะข้างๆ
ตีหนึ่งกูไม่กลัว กูพร้อมใส่แล้วเสียกูวัดเชิงมาละ
แต่กูเปิดหัวให้กูไปละ
ดาวดาว
เสียกูเปิดแล้วเสียเห็นปะ
ระยะไกลระยะไกลระยะไกลอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เอ้าตัวโดนที่ว่าที่กูชั้นสองหรือเปล่าเสีย
ชั้นไหน ไม่มันอยู่กับน้องเมื่อกี้กูกูเห็นมันอยู่ชั้นหนึ่งอะเรียบร้อยว่ะ
นี่ไง
สวยน้องเล่นไป
เออสวย
สวยน้อง
มีแค่นี้หรอสองตัว
<laughs> น้องตุยเจอย่าโยนเจ เจอย่าโยน
โอ๊ยโอ๊ยเสียตีหนึ่ง
เสียเอามันดิ
Double kill.
เฮ้ย
โอ๊ยกูปวดกูปวดเสียมา
<laughs>
ตัวเยอะตัวเยอะตัวเยอะ
ตัวเดียวก็ไม่แล้วกูไม่มีกระสุน
ตัวเยอะ
กระสุนกูหมด ไม่ ชิบหาย
ถอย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 ไปบางกระสุนก่อนไอ้เนี้ยกูยิงจนกระสุนหมดเสีย
น้องชายชุบได้ไหม กูมีกระสุนกูมีกระสุนกูมีกระสุนแล้วกูมีกระสุนแล้ว
โอ้ กระสุนกูหมดไอ้ควายเออ กูลืมเสีย อยู่ที่เดิมกับเสียปะ
อยู่กูเลย
เฮ้ยสวยตัวอยู่
อีกตัวอีกตัว
ตัวอยู่ตู้อยู่ตู้อยู่ตู้ไปไปตู้ไปตู้
มันไปตัวเหรอเอ้ยนั่นน่ากูเจอแล้ว
อ้าวไม่ได้ไปตู้เหรออุ้ยเขาหัวว่ะแรงว่ะแรงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะดีมันจะดีมันจะดี
เฮ้ยพี่ขอได้ไหมพี่ขอได้ไหม
เฮ้ยมันจะดีดีเจ้า
หมด
เออไอตัวนี้อ่ะเกือบแล้วเกือบเป็นที่ดีแล้วเจ้า
เดี๋ยวไปชุบท่านเจก่อนนะ มีตัวหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะเขาไม่ขึ้นกูขึ้นมาเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เหลือแล้วเสียเอ้ยมีตัว
โอ้ยเชี่ย
เวงเวงเวง กูนักแข่งเก่ากูนักแข่งเก่า กูนักแข่งเก่าเจ๊กูนักแข่งเจ้าหลัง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 เจ้าหลังเจ้า
Dominating.
หัวหลุด
เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้กูเจ็บ
หลังเต้นหลังเต้นเฮียหลังเต้นหลังเต้น อุ้ยหลังหลัง หัวหลุด
มันน่ะมันเลยเจ็บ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 กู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 
หัวหลุด
อะไรเขาไปต้องตามกูดีวะ
เฮ้ย ตึงนะใครสอนออกของเนี่ยเอาไอเจเกิดแล้วเหรอสวยสวย
ฮะคนละเกมน้องชาย
นนท์บอกว่าใครสอนออกของ
ว่าสามไม่เกินสามมั้งเชื่อกูป่ะ
วิจะดาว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  พี่บอกเลยว่าเจ็บพี่บอกเลยว่าเจ็บน้องเดินตามพี่มา
นี่หรอพี่พี่นะเสีย
หมาไม่กัดหมาไม่กัดเจอแต่คนนี่แหละ หัวหลุด
เฮ้ยว่า
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเม็ดเดียวชุบได้ชุบได้มันมีสองตัว อุ้ยขอบคุณมากน้องชาย
ขอบคุณนะ
เป็นไง
Killing spree.
ก็พี่บอกแล้ว
พบเป้าหมายใน
ว่าเดินกับพี่อ่ะ หมาไม่กัดแค่นั้นแหละเล่น เอ็ม โฟร์สาม
เห็น
ปะเสีย
อยู่
เฮ้ยมันชุบวงนะด่วนๆเลย
ไอ้เจ๊เจ๊ วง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 ชุบวงชุบเห็นปะ
มันเดินผ่านมันเดินผ่านมันเดินผ่านเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ไปตรงนั้น
เชี่ยกล่องเชี่ยเลยวะดิ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้
เชี่ยเฮ้ย
ตัวตึงตัวตึงนะแข่งเลย
ไปบ้าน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 
มันแต่งตัววาสนาวาสนา
เห็นเห็นเห็นหัวกูไปวัดเสร็จเห็นตัววัดกูปะ
ปัญญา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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น หัวรูดหัวรูดหัวรูด
สวยสวย
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
Killing spree.
ตัวอยู่ไหนอ่ะ
ตรงตู้ตรงตู้ตรงตู้ไปชุบกันแล้วตรงตู้แล้ว
เรายิงมันฟ้า
ตรงตู้ตรงตู้
เห็นเห็นตัวบักกูปะเห็นตัวบักกูปะ
มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น
เห็นตัวบักกูปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเสียโอ้อีกตัวอยู่ตรงตู้ว่ะ
เอ้ยไปอยู่ชั้นสอง
กูขอเคลียร์ฝั่งฝั่งฝั่งตู้ก่อนแป๊บนึงนะ
สองชั้นสอง งั้นไปเคลียร์ด้วยเถอะเผื่อมีหนี
ได้ได้ได้
เฮ้ยสวยสวยไปตู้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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว เจ็บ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  หมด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 
เอาเลย
โอ้โหไอ้อุ้มยิงมั่วจัดอะตอนเนี้ย
มันมาป่ะเสียมันมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะใครยังไม่กดไลค์กดติดตามฝากกันด้วยนะ
ไอ้
มีตัว
โอ้โหเสียกูไม่เห็นไอ้เหี้ยเดินต่อหน้า
กูก็ไม่เห็น กูมัวแต่อ่านเม้นต์ มีซองใหม่หลุด
เหี้ย เดินต่อหน้าเลยว่ะโอ้โหจะได้ไงวะเพื่อน
วิ่งวิ่งไปถึงที่แล้วก็ชาร์จมาเลย
แล้วต้นไม้ก็ไม่บอก
ในกระท่อมเสียในกระท่อมฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งหน้ากูมาเลยมาเลยมาเลย
ผมมุกไปผมมุกไปเห็นปะเห็นปะเห็นเห็นตัวปะ
เห็นแล้ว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 
เฮ้ยมี
หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุดมันยิงกับตีน้ำมนต์มีตีน้ำมนต์มีตีน้ำมนต์
Killing spree.
โอ้นี่ไงไอ้บอยบอยบอย
โอ้ด้านบนมา ไงดี
ดาดาดา
ด่าแล้วใช่ไหมน้ำมนต์น้ำมนต์
ตรงตรงด่านเนื้อด่านเนื้อเจด่านเนื้อด่านเนื้อ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากกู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 ยิงไม่เจ็บมากกูพันยาก่อนนะ
ไอ้บอยบอย เออไปเลย
ไม่ไหวว่ะเสีย
เออ
เฮ้ยมีกองไฟสวยสวย
เออของอะไรที่หายเลย
มึงมีลินอยู่ใช่ปะ รีบวิ่งนะรีบวิ่งนะ
มีมี
มันน่าจะอยู่โซนบน กูว่ามันไปแล้วว่ะมันน่าจะไปดึงเพื่อนแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยว
ไปดึงแล้วไปดึงแล้วไปดึงแล้วมันไม่ส่วนมันไม่อะไรเลย
ไปตู้ไป
ไปจริงไปจริงตัวนี้ถอยจริง
อยากอยากกูเปิดรถให้นะเจ้า
ด้านล่างด้านล่างเจอมันแล้ว
เฮ้ยเจ๊เจ๊ ไม่ได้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 ผมโม่ผมโม่ไปมาทางนี้
ใช้ skill ค้นหา
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
กับกูกู ดาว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 
เฮ้ยอยู่กูเสียสลิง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 
สลิงใช่ไหมตัวหนึ่งใช่ปะ
สลิง เออมันเป็นสลิงแล้ว
ตัวยัง มันโหนสลิงไปเหรอ
เออ
เชียละอะไรดีวะ เราต้องเดินเข้าอ่ะ ค่อยๆไปได้อยู่นะเว้ยแต่กูลงก่อนนะเว้ย
เฮ้ยเสียข้าง
เว้ยฝั่งขวามะ รับอยู่รับอยู่
ไอ้วอยไอ้วอยไอ้วอยเห็นปะ
ระวังโล่งๆนะระวังโล่งๆยิง
เออชิบหายแล้วเอาไง
โอ้โหเป็นตี้เลยข้างข้างอยู่ข้างแสงเยอะจัด
โอ้ยเสีย มันยิงเจ็บปะครับได้เสีย
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ไปตรงนั้น
เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ย
หลังข้างหลังทางข้างหน้า
ตรง mark ตรง mark หนึ่งตรงตรงตรง mark หนึ่ง
โอ้ย
ล่างเนินมีตรงนี้วะ กูเข้าวงก่อนนะ
เข้าเบิร์ดอ่ะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าต้องมาเคลียร์หลังก่อน ค่อยไปเล่นที่อื่น
เออเคลียร์หลังได้ไหมโอเค
โอ้เรียบร้อยบอกแล้วมันต้องเคลียร์หลังก่อนเว้ย
เคลียร์ไม่ได้เสีย
ต้องใช้ต้องดันว่ะ
ให้กูดักน้ำเลย ฮึบไปโลว่า
เฮ้ย
Killing spree.
มีตัวมา
เที่ย ปืนเที่ยเราโคตรแรงเลย
ข้างใน เฮ้ย
อะไรอะเสีย
เข้าหัวที่เสียรออะไร
Killing spree.
เฮ้ย
เวอร์เท้าขึ้นน้องโอ้ ไม่
โอ้ เบอร์สี่อยู่ในบ้าน
มันอยู่ชั้นไหน
ชั้นชั้นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมันไปแล้วไปแล้วเห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย กูนึกว่ากูโป
Killing spree.
เจ
สะบัดนิดเดียวเข้าหัว บึดบัดบึดบัดเลยอ่ะ
ไอโฟนพาอุ้มเมอร์แชมป์ว่ะ
เฮ้ย ไอโฟนหัวโคมจริงว่ะ ด้านบนระวังนะ
ว่าอยู่ตู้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 ว่าอยู่ตู้ตัว
เออเราต้องเข้าไปดึงว่ะน้องจริงๆเลย
ไม่ว่าไม่อยู่ตู้ไงก็ตู้เพราะว่ามันมันตู้ไวเสีย
ไม่รู้ว่ะน้องมาไว้ฝั่งนู้นว่ะมีตัวเหรอ
แต่ แล้วก็น่าจะมีตัวหลังนึงแล้วก็ข้างบนชั้นสองเสียระวังด้วยเห็นปะ
เออ
อ๋อ
เหลือที่หนึ่งปะน้องชายน้องชายเราต้องไปดึงว่ะมาเลยมาเลยมาเลยมันยิงกันแล้วตรงตู้ตรงตู้มันดึงกันอยู่ตรงตู้เราต้องรีบไปมันไม่มีของ
อันตราย
มันเล่น พี เก้าสิบ พี่ได้ยินเสียง พี หกสิบ อ่ะมันเล่น พี หกสิบ
เอ๊ะไอ้บอยวะ
จริงด้วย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 
ไว้
พี่ชุบก่อนนะพี่ชุบก่อนนะ โดดมาอยู่บนหัว
เดี๋ยวกูเอาให้กูให้เสีย
มาเล่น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 เล่นเอามันเอามันเอามัน
กูให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงข้างบนให้เสีย มาแล้วกูลงข้างบนแล้วเสียกูลงข้างบนแล้ว ว่าไปอยู่ข้างบนกับกูได้ด้วยเสีย
ดาวอ่ะเนาะ
เฮ้ยเสียเท้าขึ้นปะไม่ขึ้นหรอก เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้น
แป๊บนึงว่ะน้องโดนว่ะเสียมึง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 โอ้โหชิบหายละมันต้องมีคนลงมาช่วยว่ะ
เอ้ย เดี๋ยวเรากูลงช่วยเอง
มาด่วนด่วนเลยมามามาด่วนด่วนเลย
ข้างบนแล้ว
และทำลายเลย
ดาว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 
แป๊บนึงเสียกูต้องดึงน้องโอ้ยน้องพี่ดึงไม่ได้เองต้องกดตุยกดตุยเลยกดตุยเลยกดตุยเลย
กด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 
กดตุยเลยน้อง
เกิดมาก็
หมอกบีบหมอกบีบ เหลือตัวสุดท้ายแล้วมันอยู่บนหัวเนี่ยกูกูได้ยินเสียงตอนแรกเสื้อดิ
เอ้ย ใช่หรอวะ
ใช่
เดี๋ยวเรา
ได้ยินเสียงอยู่เอาเรียบร้อย
รอขึ้นบน อ้าว
ฮู
แล้วพาแล้วพาแชมป์จริงครับ
้ บูย่าว่ะ เสียอย่างคมอ่ะ เดือดจัด
แล้วพาแชมป์จริงไหมครับพี่อุ้ม
เออแชมป์จริงแชมป์จริง ปีนี้ได้ไปต่อเนี่ย บอกแล้วพี่พาแชมป์แค่นั้นแหละ
คือว่า
จิ๊บจิ๊บ